ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 17 ตุลาคม 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ปลุกระดมความโลภใกล้แล้ว นายกเศรษฐาใกล้เป็นปลาหมอตายเพราะปากเข้าไปทุกที วันก่อนพูดเสียงดังฟังชัดได้ยินเต็มสองรูหู ให้ประชาชนที่อยากได้เงินดิจิตอล 10,000 บาท ส่งเสียงดังๆ ไปยังคนที่คัดค้าน ท่านอย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยโดยไม่มีเหตุผลมายับยั้งโครงการนี้ ถ้าชอบก็ขอให้พูดบ้าง ให้เปล่งเสียงออกมาบ้าง นี่มันเสี้ยมประชาชนให้ทะเลาะกันชัดๆ วานนี้ 16 ตุลาคม นายกเศรษฐาแปลไทยเป็นไทยให้ฟังกันอีกรอบ ไม่ได้เป็นการแบ่งแยก ไม่ได้เป็นการปลุกระดม แต่ให้ออกมาบอกกับผม เพราะรับฟังเสียงทุกเสียง ถามม้าตอบช้าง หรือไม่ก็ถามไม่ตรงคำตอบ จะบอกว่าเผลอพูดก็ไม่ได้ เพราะข้อความเดียวกันนี้ยังไปปรากฏอยู่ในบัญชีทวิตของนายกรัฐมนตรีอีกด้วย อย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยโดยไม่มีเหตุผลมายับยั้งโครงการนี้ ทั้งพูดทั้งเขียนคือข้อความเดียวกัน เด็กป.1 อ่านออกก็แปลความได้ว่าไม่มีอะไรต่างกันเลย มันคือเจตนาที่จะสื่อแบบนั้น นี่คือตรรกะเดียวกับนักโทษชายทักษิณชินวัตรเลยครับ ผมตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม จังหวัดไหนมอบความไว้วางใจให้เราต้องดูแลเป็นพิเศษ แต่เราต้องดูแลคนทั้งประเทศด้วย แต่เวลาจำกัดต้องเอาเวลาไปจังหวัดที่เราได้รับความไว้วางใจมากเป็นพิเศษ จังหวัดที่ไว้วางใจเราน้อยต้องเอาไว้ทีหลัง ไม่ใช่ไม่ไป คิวต้องเรียงอย่างนี้ ผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมา ตรรกะแบบนี้แหละครับที่ทำให้ประชาชนต้องทะเลาะกัน ใช้ความโลภของผู้คนปลุกระดมเพื่อชิงความได้เปรียบทางการเมือง ถ้าจะเริ่มต้นแบบนี้กันจริงๆ นึกไม่ออกเลยครับว่าหลังจากนี้การต่อต้านระบอบทักษิณรอบใหม่จะรุนแรงแค่ไหน จุดจบของยิ่งลักษณ์ทักษิณมีให้เห็นแล้ว หากเศรษฐาจะเดินตามรอยก็เตรียมตัวครับจะได้รับสิทธินั้นแน่ๆ ตลอดหลายเดือนมานี้ คนที่ออกมาเตือนรัฐบาลเกี่ยวกับนโยบายแจกเงินดิจิตอลหัวละ10,000 บาท ล้วนเตือนด้วยเหตุด้วยผล แทบไม่มีครับ ประเภทด่าส่งเดชตีหัวเข้าบ้าน อย่างที่พรรคเพื่อไทยถนัดตอนเป็นฝ่ายค้าน นักวิชาการ นักกฎหมาย นักเศรษฐศาสตร์ อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติ อดีตกรรมการในองค์กรอิสระ สส สว เกือบทั้งหมดเตือนอย่างมีเหตุมีผล ชี้แนะว่า รัฐบาลควรหรือไม่ควรทำอะไรอย่างไร ว่ากันตรงๆ คนที่อยากได้ด้วยซ้ำที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นอกจากอะไรก็ยังไม่รู้ แต่มีมูลค่า 10,000 บาท แล้วนายกเศรษฐาพูดได้อย่างไรว่า พวกค้านไม่มีเหตุผล ทำเป็นเล่นไป โครงการนี้อาจไม่ได้เกิด อาจซ้ำรอยพรบเงินกู้2 ล้านล้าน สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ถูกตีตกไปซะก่อน รอดูความชัดเจนเรื่องวิธีการแจก เรื่องเอาเงินมาจากไหน จากนั้นจะได้รู้ครับว่านโยบายนี้จะได้ไปต่อหรือไม่ มีคนไปร้องปปช.อย่างแน่นอน เห็นหมอวรงค์เดชกิจวิกรมหึ่มหึ่มอยู่ ก็ไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องจะโดนข้อหาอะไรบ้าง ลุ้นระทึกจริงๆ คนที่เฝ้ารอนโยบายนี้ก็ควรเข้าใจในข้อเท็จจริง งบประมาณ 5.6 แสนล้านคือเม็ดเงินก้อนมหาศาล หากผิดพลาดคือประเทศชิบหายครับ และประชาชนก็ชิบหายกันหมด หยุดเสียทีกับการเอานโยบายแจกเงินดิจิตอลไปเทียบกับนโยบายคนละครึ่งของรัฐบาลลุงตู่ แล้วบอกว่า ลุงตู่แจกได้ไม่ผิด ที่เศรษฐาแจกบ้างกลับมีปัญหา อย่าหน้ามืดครับ มันคนละกรณีกัน วิธีการต่างกัน บนสถานการณ์ที่แตกต่างกัน และคนละบริบท รัฐบาลลุงตู่ทำทุกอย่างภายใต้กฎหมาย อยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลัง ในสถานการณ์ที่โควิด -19 ระบาดไปทั่วโลก แต่รัฐบาลเศรษฐาดันมาแจกในช่วงเศรษฐกิจขาขึ้น แถมยังมีท่าทีว่าจะหาช่องหลบเลี่ยงกฎหมายอีกต่างหาก ด้วยการอ้างว่าแจกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ใช่แจกเพื่อพยุงค่าครองชีพของประชาชน เป้าหมายแปลงเงินบาทเป็นเงินดิจิตอลก็เป็นคำถามอีกว่าเพื่ออะไร ทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากซับซ้อน และเสียงบประมาณแผ่นดินเพิ่มเติม เรื่องที่มาของเงินจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปว่าจะเอามาจากไหน เท่าที่ฟังจากนายกน้อย หมอมิ้ง พรหมินทร์เลิศสุริเดชยังเป็นแนวทางไร้ข้อสรุปใดๆทั้งสิ้น แนวทางแรกใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี ส่วนหนึ่งก็ต้องไปหาทางเกลี่ยงบประมาณบางโครงการที่ไม่จำเป็น เช่นการจัดซื้อจัดจ้างขนาดใหญ่ หากยังไม่จำเป็นก็ต้องเลื่อนออกไป ซึ่งขณะนี้รัฐบาลสามารถทำได้บางส่วน โดยเลื่อนการจัดซื้อโครงการขนาดใหญ่ และจัดงบค่าบำรุงรักษาให้แทน แนวทาง 2 การใช้กลไกตามมาตรา 28 หรือการให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐจ่ายเงินให้ไปก่อน โดยที่รัฐบาลตั้งงบประมาณมาชดเชยให้ ทั้งนี้รัฐบาลเตรียมแผนการคืนเงิน เช่นถ้าใช้เงินไม่เกิน 2-3 แสนล้านบาท ก็ตั้งงบใช้คืนปีละประมาณ 1 แสนล้านบาท ได้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 ปี แนวทางที่ 3 การกู้เงินโดยตรง และจะไม่ส่งผลกระทบต่อกรอบหนี้สาธารณะต่อ GDP เนื่องจาก GDP จะขยายตัวมากขึ้น ถ้าเอาตามนี้งูกินหางครับ ไม่ว่าทางไหนประชาชนต้องแบกหนี้ขี้แตกทั้งนั้น คำถามคือการจัดซื้อจัดจ้างขนาดใหญ่ที่จะเลื่อนออกไปนั้น ใช่งบลงทุนใช่หรือไม่ ถ้าใช่ไปอ่านหลักเกณฑ์การตั้งงบประมาณมาตรา 20 ตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐแล้วหรือยัง งบประมาณรายจ่ายลงทุนต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละ 20 ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี และต้องไม่น้อยกว่าวงเงินส่วนที่ขาดดุลของงบประมาณประจำปีนั้น รัฐบาลจะเล่นแร่แปรธาตุกับงบประมาณโดยไม่สนใจกฎหมายไม่ได้ ระวังจะติดคุกกันระนาว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty